สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งาน Eco Car ค่าย Mazda นะครับ มาชม Mazda สอง Skyactiv ห้า ประตูมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบห้า นะครับ รถสวยสภาพงามมากๆครับ Eco Car เครื่อง พันสามร้อย นะครับ รถสภาพโดยรวมแจ่มเลยครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้สภาพมือเดียวป้ายแดงนะครับ งามมากๆนะครับ ไมล์แท้ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ สีแดงสวยๆ ห้า ประตู Mazda สอง มาแล้วครับ Mazda สอง สภาพโดยรวมแจ่มมากๆนะครับ ไมล์ก็แท้มือก็เดียว เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ เป็น Eco Car นะครับ เพราะว่าคันนี้เครื่อง พันสามร้อย นะครับ รถได้สวยได้สภาพได้งามครับ เอาไปใช้งานโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน ไปลายๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี Eco Car สภาพโดยรวมสวยครับ Push Start นะครับสำหรับคันนี้ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ พวงมาลัย multifunction เบาะหนังสีดำงามๆแบบนี้นะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มือเดียวไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ มาจากโรงงานแบบไหนก็อยู่สภาพแบบนั้นนะครับ ภายในสวยๆดูแลสภาพมาดีมากๆ ใช้งานก็น้อยนะครับ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไม่มีหมกครับ รถสวยคัดเช็คเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆเดิมๆเช็คศูนย์ตรงเป๊ะ ปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นเครื่อง พันสามร้อย เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ นี่ครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สีสวยชุดแต่งครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่กำลังหา Mazda นะครับ ชอบสีสันสวยๆ ก็ตัวสีสีแดงครับ สวยๆเลยครับ Push Start นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถได้สภาพได้งามได้ราคา สิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็น Eco Car นะครับ ก็ลองชมเช็คทดลองขับนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ ไม่มีกรอนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบ Eco Car ชอบค่าย Mazda